ปางนี้ทรงนั่งสมาธินะครับเป็นพระพุทธรูปปางนั่งแล้วก็มือขวาเนี่ยยกขึ้นมือซ้ายนี่ก็วางที่หน้าตักเหมือนนั่งสมาธินะครับแต่มือขวายกขึ้นฝ่ามือกางออกเหมือนกับจะบ่งบอกถึงการให้อภัยหรือว่าบ่งบอกให้ว่าดีแล้วอะไรทำนองนี้นะครับท่านที่เห็นพระพุทธรูปปางนี้ก็เข้าใจว่านี่คือปางปราบอาฬวกยักษ์ปราบอาฬวกยักษ์จริงๆแล้วปางนี้เนี่ยเขาเอาอิริยาบถตอนที่พระพุทธองค์เนี่ยไปถึงวิมานของอาฬวกยักษ์นะครับซึ่งมีตำนานแบบนี้นะครับตำนานนี้เล่าเอาไว้ว่าที่เมืองอาฬวีเนี่ยมีกษัตริย์ที่ชอบล่าสัตว์ก็ออกล่าสัตว์เป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเกิดไปล่าสัตว์ในเขตของอาฬวกยักษ์ขึ้นมาก็ถูกอาฬวกยักษ์เนี่ยจับได้แล้วก็กำลังจะกินเป็นอาหารพระราชาเห็นจวนตัวก็บอกว่าท่านอย่ากินเราเลยถ้ากินเราเนี่ยอาหารมันก็หมดในวันนี้แต่ว่าถ้าท่านปล่อยเราไปเนี่ยเราจะส่งมนุษย์มาให้กินส่งเด็กที่เนื้อหนังมังสาอ่อนหวานเนี่ยมาให้กินเป็นทุกวันเราเป็นพระราชาเราทำได้อาฬวกยักษ์เห็นว่าเป็นพระราชาและก็เห็นชอบตามที่พระราชาได้เสนอก็ปล่อยพระราชากลับพระนครไปพระราชาก็เริ่มทยอยส่งนักโทษในเรือนจำเนี่ยมาให้ยักษ์กินพอนักโทษหมดก็ส่งเด็กชาวบ้านนะซึ่งเป็นลูกชาวบ้านมาให้กับยักษ์เนี่ยได้กินเป็นอาหารพอเด็กชาวบ้านหมดตอนนี้ก็เหลือแต่พระโอรสของพระองค์นะครับจะรักพระโอรสขนาดไหนก็ต้องส่งไปให้ยักษ์กินใน ช่วงเวลาที่พระราชาตัดสินใจส่งพระโอรสให้อมาตย์เอาโอรสไปให้อาฬวกยักษ์นั้นในคืนนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็ตรวจดูสัตว์โลกเห็นพอดีตอนนั้นประทับอยู่ที่เชตวันเห็นพอดีพอเห็นก็มองเห็นว่าอาฬวกยักษ์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิยักษาได้ก็คือว่าจะมีโอกาสถึงพระรัตนตรัยได้ก็เลยเสด็จไปโปรดก็ไปประทับนั่งในที่ที่อาฬวกอาฬวกยักษ์เนี่ยอาศัยอยู่อาฬวกยักษ์พอกลับมาดังที่ของตนเห็นพระพุทธเจ้าก็โกรธครับบอกว่าใครนะเนี่ยช่างกล้ามานั่งในที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับเห็นพระพุทธเจ้าก็ด้วยยักษ์นะฮะด้วยความเป็นยักษ์ก็มีแต่โกรธเป็นธรรมดาก็ใช้อาวุธทุกชนิดเนี่ยครับเข้าไปทำร้ายพระพุทธเจ้าก็ปรากฏว่าอาวุธเหล่านั้นเนี่ยมันมันก็กลายเป็นดอกไม้ไปบูชาพระพุทธเจ้าหมดเลยอาฬวกยักษ์เห็นดังนั้นเนี่ยก็เกิดความสลดใจเกิดความสลดใจแล้วก็รู้สึกว่ามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าขึ้นมานิดๆนะครับพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าอาฬวกยักษ์ท่านเนี่ยจงหยุดที่จะทำบาปแล้วก็เทศนาให้อาฬวกยักษ์ฟังอาฬวกยักษ์ก็เกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยตอนนี้กลายเป็นสัมมาทิฏฐิยักษาแล้วอมาตย์ก็นำเอา ราชโอรสเนี่ยมาให้แก่ยักษ์พอดี ยักษ์ก็รับราชโอรสไว้ แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้รับเพื่อที่จะกิน พอรับเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกว่าเรากลายเป็นยักษ์ผู้มีศีลมีธรรมแล้ว ไม่ทานเนื้อมนุษย์นะ ไม่กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร แล้วก็เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยแล้ว ก็เลยเอาราชกุมารนั้นส่งถวายให้กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยส่งกลับไปยังอมาตย์ให้นำกลับไปยังบ้านเมืองเหมือนเดิม กิตติศัพท์ของพระพุทธองค์ก็กระจรกระจายไปยังเมืองอาฬวี ชาวบ้านก็รู้ว่าเพศภัยอันใหญ่หลวงตอนนี้หมดไปแล้ว เพราะว่าพระพุทธองค์ได้ทำให้อาฬวกยักษ์เนี่ยเป็นยักษ์ที่ดีแล้ว เป็นยักษ์ที่ช่วยปกป้องบ้านเมืองได้แล้ว ก็พากันเลื่อมใสพระพุทธองค์นะครับ กษัตริย์อารวีซึ่งเป็นผู้ที่ได้ทำบาปมากมายด้วยคำสัจจะของตนเองก็เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจก็ต้องมาเข้าเฝ้าขอให้พระพุทธเจ้าอดโทษให้ แล้วก็ถึงพระรัตนตรัยเช่นเดียวกันครับ พระปางนี้เนี่ยถือว่าเป็นปางที่มีอิทธิฤทธิ์ใครได้บูชานี่ก็จะสามารถเอาชนะผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า และผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะกลับกลายมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ ก็ลองบูชาหรือหามาบูชากันนะครับ ปางปราบอาฬวกยักษ์